ในเกม Free Fire มีไอเทมต่างๆ มากมายให้เราได้เลือกใช้ ซึ่งแต่ละชิ้นก็เป็นสิ่งของอำนวยความสะดวกที่หากใช้ได้ถูกวิธี ถูกสถานการณ์ อาจช่วยชีวิตเราได้เลย จะมีไอเทมอะไรบ้าง ไปดูกันเลย สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่อง Mouth Min ค่ะ โดยปกติแล้วไอเทมที่เราใช้เป็นประจำจนเป็นพื้นฐานของผู้เล่นเกมนี้ก็จะมีอย่างเช่น ยา ice wall ระเบิด แต่ก็มีบางคนที่แทบจะไม่เคยเก็บไอเทมพวกนี้เลย แต่ในความเป็นจริงแล้วสิ่งของเหล่านี้อาจมีประโยชน์ที่อาจจะทำให้พลิกสถานการณ์ได้ ซึ่งไอเทมบางอย่างอาจจะมีเฉพาะในโหมดทั่วไปก็จริง แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรใช่ไหมล่ะที่เราจะเรียนรู้มัน เพราะไม่แน่นะไอเทมเหล่านี้อาจจะเข้ามาอยู่ในโหมด rank ในอนาคตก็เป็นได้ ฮันแน่เขากดไลค์ให้พี่แล้วด้วย แล้วคุณผู้ชมแหละกดไลค์ให้พี่มินแล้วหรือยัง มาดูไอเทมตามแต่ละหมวดหมู่กันเลย ซึ่งแต่ละไอเทมส่วนมากจะเป็นสิ่งของที่สามารถพกติดตัวได้ เริ่มที่หมวดหมู่แรก ไอเทมเกี่ยวกับการเพิ่มเลือด ไอเทมอันที่ 1 หน้ากากฮิว หรือ Inhaler หลายๆ คนอาจจะเรียกมันว่า smoke ไอเทมที่สามารถฟื้นฟูเลือดให้เราได้แม้กระทั่งในตอนที่เราเคลื่อนที่อยู่ ซึ่งบางคนที่ไม่รู้จักไอเทมชนิดนี้ แล้วมองว่ามันคือโปรวิ่งพันยาก็มีอยู่เยอะ รูปร่างหน้าตาของไอเทมจะเป็นแบบนี้ และเวลาจะกดใช้ก็อยู่ที่ปุ่มเดียวกันกับยา หากเลือดเต็มอยู่จะเพิ่มแค่ EP แต่หากเลือดลดจะเพิ่มทั้ง HP และ EP ซึ่งมันจึงทำให้ตอนนี้เป็นไอเทมที่มีความสำคัญมากพอๆกับยาเลย ยอมรับเลยค่ะว่าพอเกมไหนที่ไม่มีไอเทมนี้ติดตัว จะรู้สึกกลัวตายอยู่ตลอดเวลา เพราะมันเป็นไอเทมที่มีประโยชน์มากและใช้ได้ในหลายสถานการณ์มากๆ ทั้งตอนวิ่งเข้าวงทำให้เราวิ่งเข้าวงได้ทันเวลา ตอนต่อสู้อยู่ ตอนวิ่งเข้าชาร์จ หรือวิ่งจุกหนีศัตรูออกมา เราจะเริ่มเห็นหลายๆคนที่หลังจากโดนยิงทั้งระยะใกล้และไกลก็จะใช้ไอเทมนี้ในการยื้อชีวิตให้ไปซ่อนหลังที่กำบังได้ทัน ไอเทมที่ 2 กองไฟ เมื่อก่อนเป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมมาก เพราะมันสามารถเพิ่มได้ทั้งเลือดและ EP ในเวลาสั้นๆ แถมมันยังใช้ได้กับเพื่อนร่วมทีมอีกด้วย ซึ่งมันก็เป็นไอเทมที่สามารถเลือกได้ตั้งแต่หน้าล็อบบี้ว่าจะเอาไอเทมไหนไป และมันก็ได้เริ่มรับความนิยมน้อยลง หลังจากที่มีตาล่าสังหารเข้ามา เพราะมันสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ง่ายกว่า ไม่ต้องรอ cooldown อีกทั้งมีเห็ดที่เพิ่ม EP ได้ และพอมีหน้ากากฮิวเข้ามาไอเทมนี้ก็แทบจะหายไปเลย แต่เอาจริงๆแล้วไอเทมนี้ก็ยังมีประโยชน์อยู่ แม้กระทั่งตอนที่ต่อสู้ หลังจากที่เลือดของเราลดก็สามารถใช้ไอเทมได้ ในการ snap ยิงศัตรูไปเรื่อยๆ อย่างเช่นในสถานการณ์นี้ เพื่อไม่ให้เราเสียจังหวะในการยิง ทำให้ยิงได้ต่อเนื่องทันที ไม่ต้องปั๊มยา แต่ ที่ลืมกดใช้ หรือแม้กระทั่งกรณีที่บวกกับศัตรูในระยะประชิดก็อาจทำได้ แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะเราอาจจะต้องเคลื่อนที่ตอนชาร์จศัตรูมากกว่า มาต่อกันในไอเทมโหมดอาวุธในช่องปืนพกกันบ้าง ไอเทมที่ 3 ปืนสลิง อีกหนึ่งไอเทมสำคัญพบได้ในโหมดทั่วไปและแบบ rank ในแผนที่ทะเลทราย เนื่องจากทะเลทรายเป็น map ที่มีความต่างระดับของพื้นที่เยอะมาก ทั้งเป็นเนินเขา เป็นเหว การมีปืนสลิงทำให้ลดเวลาของการอ้อมหรือปีนเขา หรือแม้กระทั่งตอนที่ฟาร์มของ เวลาตกจากที่สูงก็จะไม่เจ็บตัวอีกด้วย แถมยังสามารถใช้ประโยชน์ในการจุกหนี หากรู้ว่าพื้นที่บริเวณนั้นเป็นมุมที่เราเสียเปรียบ และสามารถเข้าชาร์จศัตรูได้ไวขึ้น แต่มันไม่สามารถไปยึดติดกับ ice wall ได้นะ ต้องระวังหน่อยล่ะ
Okay.
ไอเทมที่ 4 ปืน ice gun พบได้ทั้งในโหมดธรรมดาและโหมด rank มันก็คือ ice wall เนี่ยแหละ แต่เป็น ice wall ที่สามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ เหมาะสำหรับไว้เข้าชาร์จศัตรู เป็นปืนที่มีกระสุนบรรจุอยู่เพียง 3 นัด และ reload กระสุนไม่ได้ ถึงแม้อายุขัยการใช้งานจะสั้นกว่า คือ ice wall จะละลายไวกว่า ice wall แบบธรรมดา แต่มันก็คือสิ่งจำเป็น หากเราไม่มี ice wall ติดตัวเลยสักลูก หรือมีน้อย ice gun ก็เป็นสิ่งที่สามารถช่วยเราได้เช่นกัน และไอเทมนี้จะ drop อยู่ตาม airdrop ก็ไปหาเก็บกันได้นะคะ ไอเทมที่ 5 ปืนหน้าไม้ เคยเป็นปืนที่ drop อยู่ตาม map ทั่วไป แถมยังเป็นปืนหลักไม่ใช่ปืนพก และค่อนข้างใช้งานยากที่ต้องยิงให้โดนศัตรูก่อน ถึงจะมีสถานะติดพิษหรือเลือดไหล จึงมีการปรับเปลี่ยนมาหลายครั้ง ให้เป็นเหมือนระเบิดไม่ต้องยิงโดนตัว แต่เลือดก็ลดได้ แล้วยังปรับให้อยู่ในช่องของปืนพก ทำให้หลายคนเริ่มมาใช้ เพราะความสามารถใหม่ของมัน เอาไว้ยิงศัตรูที่อยู่หลังสิ่งกีดขวางได้ และการติดพิษแบบหมู่ หากศัตรูอยู่ด้วยกันเป็นทีม เป็นอาวุธที่น่ากลัวมากๆ เพราะสามารถติดพิษพร้อมกันได้หลายๆคน ต่างจาก VSS ที่จะติดพิษเฉพาะคนที่เรายิงโดนตัวเท่านั้น damage ของมันค่อนข้างรุนแรงและกินเวลานาน แม้กระทั่งหากเรายิงโดนตัวเองเลือดก็ลดได้เช่นกัน ด้วยความโกงของมันนี่เอง จึงมีการปรับให้อาวุธนี้ drop ตาม AirDrop เท่านั้น พบได้ในโหมดทั่วไปและแบบ rank ต่อมาในส่วนของไอเทมที่เราสามารถเก็บได้ตามพื้น แต่อาจจะมีเฉพาะในโหมดทั่วไปกับ 4v4 เท่านั้น กับไอเทมที่ 6 ระเบิดควันและระเบิดแสง มีหน้าที่คล้ายๆกัน คือการบดบังการมองเห็นของศัตรู เพื่อไม่ให้ศัตรูยิงโดนตัวเรา และสามารถใช้จังหวะนั้นในการชุบชีวิตเพื่อน หรือเข้าชาร์จศัตรูได้ หรือเพื่อจุกเปลี่ยนตำแหน่ง ไอเทมที่ 7 หุ่นจำลอง อาจไม่ใช่สิ่งที่คนนิยมมากเท่าไหร่ แต่มันก็ช่วยเราได้ในสถานการณ์ที่เรากำลังต่อสู้กับศัตรู และเมื่อการต่อสู้ที่ไม่ค่อยจะดีนัก เราก็จะต้องอ้อมไปยิงศัตรูแทน การใช้ไอเทมนี้ก็มีเอาไว้เพื่อตบตาศัตรู หลอกล่อศัตรู ให้ศัตรูคิดว่าเรายังอยู่ตำแหน่งนั้นอยู่ โดยมันจะขึ้นใน minimap ของศัตรูว่ามีคนกำลังยืนยิง เราก็ใช้จังหวะนี้เพื่ออ้อมไปยิงศัตรูแทน มาในหมวดหมู่ยานพาหนะ ไอเทมที่ 8 รถยนต์ นอกจากจะขับเข้าวง ขับหาศัตรู ขับชน ขับหนี รถยนต์ก็ทำได้หมด แต่รถยนต์ยังมีประโยชน์ในการเป็นที่กำบังหลบกระสุนได้ เพียงแค่เราต้องยิงให้รถระเบิดก่อน และระหว่างที่ไฟลุกท่วม อย่าเพิ่งเข้าไปอยู่ใกล้รถเด็ดขาด เพราะมันจะมีแรงระเบิดออกมา อาจทำให้เราเสียชีวิตเลยก็ได้ แต่การเลือกใช้รถก็สำคัญนะ คือควรจะเอารถจี๊ปมา ไม่ก็รถกระบะมาดีกว่า คือ ตุกๆแบบนี้โล่งเชียว ไอเทมอันที่ 9 เครื่องร่อน พบได้ในโหมดทั่วไปเท่านั้น ถึงแม้ว่าเมื่อก่อนมันจะเคยเข้ามาอยู่ในโหมดแรงก็ตาม เพื่อช่วยให้เมื่อลงจากที่สูงแล้วไม่เจ็บตัว แถมยังบินได้ไกลข้ามเมืองอีกด้วย แต่พอใช้งานจริงๆแล้ว ด้วยความที่มันบินค่อนข้างช้าและเป็นเป้าของศัตรูมากกว่า อาจจะเกิดเหตุการณ์ตายกลางอากาศได้ เราก็แค่ต้องบินเฉียงกับศัตรูเท่านั้น ส่วนมากคนก็เลยจะนำไปแคมป์เพื่อรอดักยิงคนมากกว่า ส่วนคนไหนที่อยากรู้ตำแหน่งดีๆในการแคมป์ยิงคน ก็สามารถไปดูในลิงก์นี้ได้ แต่ดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะ เราค่อยไปดู แถมยังมีบางคนไปทำบั๊กหรือแอบไปแคมป์บนปล่องไฟอีก ตอนนี้ GM เลยต้องมีการปรับเรื่องความสูงที่เครื่องร่อนจะสามารถบินได้ แถมอัปเดตใหม่ที่เพิ่งอัพมาสดๆร้อนๆ ก็จะปรับให้บินได้ต่ำลงไปอีก ก็อย่างว่านะ มันมีไว้เพื่อกระโดดลงจากที่สูง โหมดที่แนะนำก็คือด่านทะเลทราย เพราะว่ามันมีเนินสูงต่ำค่อนข้างเยอะ รวมถึงเหว ในขณะที่แผนที่เกาะสวรรค์เนี่ยจะเป็นพื้นที่ราบมากกว่า และแล้วก็มาถึงไอเทมที่ 10 Airboard drop ในโหมดทั่วไปใช้งานได้ง่ายและสามารถกดพุ่งได้ เป็นเป้าน้อยกว่าเครื่องร่อน แถมยังช่วยในการพุ่งเข้าชาร์จศัตรูทำให้เราถึงตัวศัตรูได้เร็วขึ้น หรือหากสู้แล้วเสียเปรียบก็สามารถจุกหนีได้ แถมเวลาลงจากที่สูง หากกดใช้ Airboard อยู่ เลือดก็จะไม่ลดลงอีกด้วย เราสามารถใช้ได้ในหลายๆสถานการณ์ รวมถึงเวลาวงกิน ไม่ต้องเสียเวลาเดินด้วย แต่ต้องระวังนะ อย่าเผลอกดออกตอนที่กำลังอยู่ในตำแหน่งสูงๆ เพราะไม่เช่นนั้นเลือดก็จะลดเหมือนตกจากที่สูงเช่นกัน อันนี้แถม กระทะ เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่สำคัญมากในการต่อสู้ คือมันมีไว้กันกระสุนได้ พี่เชื่อว่าหลายคนก็คงต้องเคยรอดตายเพราะกระทะเป็นโล่กำบังให้เรา ถึงแม้ว่าจะมีอาวุธอื่นที่มี skin ที่เท่แค่ไหนและกันกระสุนได้เหมือนกัน แต่ขอบอกเลยว่ากระทะเนี่ยแหละ the best ก็จบไปแล้วนะคะกับไอเทมที่อาจจะสามารถช่วยชีวิตเราได้ ซึ่งแต่ละไอเทมก็ทำให้เราได้เปรียบศัตรูหรือช่วยยื้อเวลาในการต่อสู้ได้มากขึ้น แล้วเพื่อนๆล่ะ ชอบเครื่องมือไอเทมไหนมากที่สุดที่กล่าวมา ก็สามารถมาเม้นบอกกันได้เลยนะคะ
Okay.
และแล้วก็มาถึงกิจกรรมค้นหาแฟนพันธ์แท้ช่อง Mouth Min แจกเพชรฉลอง 200,000 sub โอ้โห ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ครั้งนี้พี่จะประกาศรางวัลถึง 3 คนด้วยกันนะ แต่จะต้องเป็นผู้ที่ติดตามช่องพี่มินเท่านั้นนะคะ คนไหนรู้ตัวว่าดูมานานแล้วยังไม่ได้กดติดตามเนี่ย ก็ให้มากดเลยนะ นี่เป็นโอกาสเดียวแล้วเด้อ ซึ่งเกณฑ์ที่พี่จะให้นะคะ อย่างที่บอกพี่จะใช้โปรแกรมสุ่มนะคะ คนไหนที่ตอบครบทั้ง 3 ข้อและถูกทั้ง 3 ข้อก็รับไปเลย บางคนเนี่ยตอบถูกแต่ไม่ได้พิมพ์เลข UID มานะคำถามรอบต่อไปเนี่ยจะอยู่ข้างหลังคลิปนะคะ เฉลยคำตอบจากคลิปที่แล้วนะคะ
Okay.
ข้อ 1 ส่วนสูงของพี่มินกี่เซนติเมตร ตอบคอควายนะคะ 168 ข้อ 2 สิ่งใดที่เป็นของรักของหวงของพี่มินนะคะ ตอบขอไข่ค่ะ โมเดล figure เรื่องดราก้อนบอลนะคะ ข้อ 3 ผลไม้ที่พี่มินไม่ชอบมากที่สุดและไม่ชอบเพราะอะไรคำตอบคือคอควายค่ะ คือทุเรียนเพราะได้กลิ่นแล้วเวียนหัวนั่นเองค่ะ ซึ่งคำตอบทั้งหมดเนี่ยอยู่ใน Q&A ทั้งคลิปที่ 1 และคลิปที่ 2 นะคะ อันนี้พี่ไม่ได้มโนนะคะ มีหลักฐานอยู่จริงๆ แค่ว่าน้องๆทุกคนต้องไปดูเท่านั้นค่ะ ขอโหลด คอมเมนต์ค่ะ และผู้โชคดีคนแรกคือน้องคิวนะคะ วุฒิพัฒน์เดี๋ยวรับไปเลยนะคะ คนละ 500 เพชร และผู้โชคดีคนที่2นะคะ คือน้องม่อนค่ะ ตอบถูกเห็นไหมคอควายขอไข่แล้วก็คอควายนะคะ หลังจากที่พี่นะคะทำการสุ่มเนี่ยใช้เวลาค้นหาเกือบ 20 นาทีเลยนะ สุ่มเจอคนที่ตอบถูกเนี่ยน้อยมากๆเลย แล้วมันเกิดการก๊อปคำตอบกันเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นพี่มินขอเลือกคอมเมนต์แรกที่ตอบถูกทั้ง 3 ข้อแล้วกันค่ะ ซึ่งคลิปหน้ากติกาอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะคะ อย่าลอกกันนะคะ ครั้งนี้ถือว่าอนุโลม ผู้ที่ได้คอมเมนต์แรกของเราคือ น้องจริงนะคะ โอ้โห น้องเป็นคนที่ตอบถูกเป็นคนแรกของคลิปนะคะ ส่วนน้องพันธุ์เนี่ยไม่ต้องเสียใจนะ ครั้งหน้าเอาใหม่ค่ะ
Okay.
ตัวอย่างในการตอบนะคะ คือต้องตอบให้ถูกต้องและครบทั้ง 3 ข้อ ข้อ 1 ตอบก ข้อ 2 ตอบขออะไรอย่างนี้เนาะ อย่าลืมพิมพ์บอกชื่อเล่นและ UID มาด้วยนะคะ ข้อ 1 พี่มินชอบใช้ตัวละครที่เป็น skill แบบกดใช้ได้มากที่สุดใช้บ่อยที่สุดใช้แทบจะทุกคลิปเลยใน Free Fire นะคะกอไก่ A124 ขอไข่อล็อก คอควาย งอคง งองู ลาฟาเอลค่ะ ข้อ 2 อนิเมะเรื่องใดที่เป็นแรงบันดาลใจให้พี่มินต้องไปเรียนภาษาญี่ปุ่นแบบจริงจัง เรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ ย้ำกอไก่ดราก้อนบอล ขอไข่ ไททัน คอควาย โซมะ งองู Your Name ค่ะ ข้อ 3 พี่มินเคยไปประเทศไหนบ้าง เพราะอะไรกอไก่ ญี่ปุ่นต้องไปทำงานเวิร์กช็อปของมหาวิทยาลัย ขอไข่ เพราะอยากลองไปกินหิมะ คอควาย เกาหลีใต้ เพราะพี่อยากไปดูคอนเสิร์ตวง 2PM งองู เกาหลีใต้ เพราะพี่จะไปตามรอยซีรีส์ อย่างที่บอกนะคะ หลังจากตอบถูกทั้ง 3 ข้อแล้วเนี่ย อย่าลืมมาพิมพ์ชื่อแล้วก็เลข UID ด้วยเนาะ คนไหนที่ยังไม่ได้เนี่ย ไม่เป็นไรนะคะ ยังเหลืออีก 7 รางวัล ติดตามดูคลิปและ stream ของพี่มินให้ดี ได้เวลาพิสูจน์แฟนพันธุ์แท้ในตัวคุณแล้วค่ะ ฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่